นิทานเรื่อง บ้านอบอุ่นของพ่อบีเวอร์ จะเป็นยังไงกันนะนิทานเรื่องนี้ เมื่อพ่อบีเวอร์รู้ว่าแม่บีเวอร์กำลังตั้งท้อง จึงต่อเติมบ้านให้แข็งแรงขึ้น เพื่อต้อนรับสมาชิกใหม่ แล้วก็ถึงวันที่แม่บีเวอร์คลอดลูกออกมา พ่อบีเวอร์ดีใจมากที่ได้ลูกแฝด สองพ่อแม่ก็ช่วยกันดูแลอย่างดีที่สุดเลย ช่วงเวลาที่ลูกรอคอยคือการได้เล่นกับพ่อ บางวันพ่อก็พานั่งรถลาก บางวันพ่อก็พานั่งเรือ บ้านของครอบครัวบีเวอร์เป็นเหมือนเขื่อนเล็กๆ มีน้ำใสสะอาด ฝูงปลาต่างๆ จึงมาอาศัยอยู่มากมาย มีนก และก็สัตว์ออกมาวิ่งเล่น และก็พักผ่อนหย่อนใจ โห บ้านของครอบครัวบีเวอร์มีสัตว์ต่างๆมากมาย มาอาศัยอยู่รายรอบบ้านเลย วันหนึ่งก็เกิดพายุฝนตกหนัก ตลอดทั้งวัน น้ำในแม่น้ำก็สูงขึ้นสูงขึ้น จนใกล้จะท่วมบ้านของครอบครัวบีเวอร์ ครอบครัวบีเวอร์จึงพาลูกๆขึ้นไปอยู่บนฝั่งชั่วคราว โห แล้วบ้านของครอบครัวบีเวอร์จะรอดไหมนะ น้ำที่เพิ่มสูงขึ้นก็ไหลเชี่ยวมาก จนในที่สุดก็พัดบ้านบีเวอร์ พังกระจัดกระจาย ลอยหายไปตามน้ำ พ่อจ๋า บ้านของเราหายไปแล้ว ลูกบีเวอร์ก็ร้องไห้งืองือพ่อ บ้านของเราหายไปแล้ว ไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวพ่อจะสร้างบ้านให้ใหม่นะ พ่อบีเวอร์ก็พาครอบครัวมาอาศัยอยู่ในโพรงไม้ชั่วคราว แล้วก็เริ่มลงมือสร้างบ้านใหม่กลางน้ำอย่างขยันขันแข็ง คราวนี้เขาใช้ไม้ท่อนใหญ่ๆ ในป่ามาสร้างบ้าน เพื่อให้เกิดความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น พ่อบีเวอร์พยายามหาไม้ท่อนใหญ่ๆมาสร้างบ้าน และแล้ว ก็เกิดพายุฝนโหมกระหน่ำมาอีก ไม่ทันใด บ้านที่ใกล้เสร็จก็ถูกพังทลายลง ลมพัดแรงมาก ครอบครัวบีเวอร์ก็ได้แต่กอดกัน ยืนมองบ้านด้วยความเศร้าใจ พ่อจ๋า บ้านของเราหายไปอีกแล้ว ลูกบีเวอร์ก็ร้องไห้ บ้านของเราหายไปแล้ว ไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวพ่อจะสร้างบ้านใหม่ให้แข็งแรงกว่าเดิม พ่อบีเวอร์ก็บอกลูก พ่อบีเวอร์ก็เริ่มสร้างบ้านใหม่อีกครั้ง ครั้งนี้พ่อบีเวอร์เลือกไม้เนื้อแข็ง ทนทานมาสร้างบ้าน ดำน้ำลึกลงไปถึงพื้นใต้น้ำ นำโคลนขึ้นมาฉาบบ้านเสริมอีกชั้น พ่อบีเวอร์ก็มุ่งมั่นสร้างบ้านทั้งวันทั้งคืนไม่หยุดพัก มีแม่บีเวอร์แล้วก็ลูกๆ คอยให้กำลังใจอยู่ไม่ห่าง พ่อสู้สู้ พ่อสู้สู้ แล้วพายุฝนก็เริ่มตกหนักอีกหน น้ำในแม่น้ำก็ไหลเชี่ยวกราก ครอบครัวบีเวอร์ก็ยืนกอดกัน ลุ้นว่าบ้านใหม่จะแข็งแรงพอไหม พ่อจ๋า บ้านของเราจะหายไปไหม ลูกบีเวอร์ก็กอดพ่อกับแม่อย่างแน่น แล้วก็รอดูบ้านหลังใหม่ของเขา ฝนหยุดตกแล้ว ฝนหยุดตกแล้ว ตอนนี้บ้านของครอบครัวบีเวอร์ยังตั้งตระหง่านอยู่ที่เดิม เย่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 บ้านเรายังอยู่ เสียงลูกบีเวอร์ร้องดีใจกันใหญ่ สัตว์ทั้งหลายที่มาลุ้นเอาใจช่วย ต่างก็กระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจไปด้วย เย่เย่เย่ในที่สุดบ้านของเราก็ไม่พังทลายแล้ว คืนนี้ครอบครัวบีเวอร์ก็ได้เข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหม่แล้ว ไม่นานก็มีสมาชิกใหม่เกิดขึ้น น้องฝาแฝดตัวน้อยของครอบครัว ถ้าน้องโตขึ้น ผมจะเล่าให้น้องฟังว่า พ่อของเรามุ่งมั่น อดทน ไม่ท้อถอยเพียงใด ลูกบีเวอร์ก็กอดพ่อด้วยความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง พ่อบีเวอร์เป็นพ่อที่มุ่งมั่น ไม่ท้อถอย พยายามฝ่าฟันอุปสรรคจนสามารถสร้างบ้านได้สำเร็จ นิทานเรื่องบ้านอบอุ่นของพ่อบีเวอร์ เรื่องซันนี่บอย ภาพ การแก้ว ตรีพุทธรัตน์